ว่าตอนนี้มีอะไรไลฟ์เลย
แล้วมึงไปไลฟ์อะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์เลยมัน
ตอนนี้ทุ่มแล้ว
ไม่แล้วมึงทำอะไรเมื่อกี้ที่จะให้ไลฟ์หรืออะไรทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ของมึงอะไรที่อยู่ในเครื่องที่มึงบอก
ไอ้มาร์คของไอ้นี่ไม่รู้เลยมาร์ค
ก็ไม่ได้ดิก็ต้องลอยมาคอยมามันจะตัดต่อใหม่ถูกปะ
ไม่คืออันเก่าอ่ะอันเก่าที่มันเป็น อันเก่าแล้วที่แก้ BR แล้วแก้เขาทำ
ไม่แต่ interlude มันติดกับ VTR ไง นี่มึงต่อแล้วใช่ไหมหรือยังไง
ต่อพี่ อันนี้คือที่เอามาจากไอ้เครื่องไอ้คิดอะพี่
นี่แบบทำงานเหมือนไอ้พวกที่ไฟฟ้าเขาไม่ถึง
เครื่องเฮี้ยนี่แม่งไอ้สัตว์
ทิ้งได้ไหม
แล้วคอมพี่บอมอ่ะ
อยู่นู่น
มันก็ได้นะ
สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องย้ายไปเครื่องกูไปแปลงไฟล์
เครื่องนี้มี
มี Pro Tools ใช่ปะ
แล้วโถพร้อมแล้วเดี๋ยวนี้
พร้อมเมื่อวันนี้
โง่
วันนั้นที่มีมี Pro Folder ที่มันเป็นมะนาวอ่ะ แต่ว่าบังเอิญซื้อนี้มาไม่อร่อย
เครื่องมึงเลยขอ
เสียง BGM เบาไป
ยังถ่ายอยู่เนี่ย
ครับกับการส่ง sound ครั้งนี้ครับ
โอ้ย เหนื่อยพี่ ตั้งแต่มาถึงนี่ไม่ได้หยุดพักเลย ปาร์ตี้ เฮ้ยหมดแล้วไปแล้ว เด้ อีสัตว์ เหี้ย ฟินมาแล้ว